วันนี้มาตามหาของอร่อยที่อายุเก่าแก่กว่าร้อยปี แม่กินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วตอนนี้คือแม่อายุหกสิบสามแล้วอะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ข้าวเกรียบอ่อนยายรอดหรือว่าป้าบุญรอดนั่นเองครับ คือยายนั่งแล้วก็ขูดมะพร้าวนั่งทำไปขูดไปทำไปขูดไปคือสดแล้วใหม่มากทุกคนอืมอร่อยมาก ยายขายมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสอง ตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสี่
ยายอายุเจ็ดสิบสี่ วันนี้บอกเลยสั่งคุณยายไปแล้วสามสิบชุด คุณยายมีคนเคยมาขอซื้อสูตรไหม
มี
แล้วคุณยายขายไหม ไม่ได้ขาย สวัสดีครับทุกคน Social เที่ยวทริปชาวโซเชียลกินเที่ยวกันที่ไหนวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งต้องบอกว่าวันนี้มาตามหาของอร่อยที่เขาเรียกว่าเป็นร้านในตำนาน เพราะว่าอายุเก่าแก่กว่าร้อยปีทำไมถึงบอกว่ากว่าร้อยปี เพราะว่าแม่บอกว่าแม่กินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วตอนนี้คือแม่อายุหกสิบสามแล้วอะแล้วคือแบบของคือเป็นของกินที่หากินที่ไหนไม่ได้ ต้องที่นี่ที่เดียวตลาดท่ายาง นี่เราคิดว่าน่าจะต้องเป็นร้านนี้แน่ๆ เดี๋ยวเรารู้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใช่ไหมทุกคน ใช่เลย แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านข้าวเกรียบอ่อนใช่ไหมครับ คุณยายสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ข้าวเกรียบอ่อนคุณยายเลยครับ
ป้าบุญรอด
นี่ข้าวเกรียบอ่อนยายรอดหรือว่าป้าบุญรอดนั่นเองครับ ทุกคนเป็นร้านที่อยู่ในตลาดท่ายางเลยครับ แล้วก็แม่เนี่ยบอกว่ากินมาตั้งแต่แม่ยังเด็กๆวันนี้พาลูกมากิน ก็เลยจะพาทุกคนมาดูว่าอร่อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูในนี้มีแป้งอะไรบ้างนะครับ แป้งข้าวเจ้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำตาล
อ่า
อืมไส้ก็จะเป็นนี่เลยครับทุกคน
มะพร้าวมะพร้าวถึง
มะพร้าวทึนทึก มะพร้าวทึนทึกคือมะพร้าวที่ใช้สำหรับทำขนมเท่านั้น
อ่า
อ่า ขายมากี่ปีแล้วครับคุณยาย
ใช่ตั้งพศที่สอง
สองพันห้าร้อยสิบสอง ทุกคน แล้วคือ ต้นเองก็ยังไม่เกิดเลยอ่ะ แสดงว่าคุณยายขายตั้งแต่สาวๆเลย
เริ่มขายพศที่สองน้ำท่วมท่ายางใหญ่
น้ำท่วมใหญ่ท่ายาง
เอ่อตอนนั้นปีปีนั้นท่วมสองครั้ง
อืม
ที่ที่จำได้
ก็คืออยู่ตรงนี้มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
เอ่อไม่ใช่ตอนแรกขายอยู่ตรงนู้นขายตรงบ้าน
อ่า ที่เห็นเป็นแป้งเขียวๆเนี่ย ก็คือเป็นใบเตยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แป้งเขาใสมากครับทุกคน แล้วที่มันก็คือมะพร้าวทึนทึก แล้วผมเห็นที่เป็นผงๆอันนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ
งาเอาไปบดใช่ไหมครับ
ค่ะต้องไปทำ
เอาไปบดแล้วเอาไปปั่น คือยายนั่งแล้วก็ขูดมะพร้าวนั่งทำไปขูดไปทำไปขูดไปคือสดแล้วใหม่มากทุกคน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลานก็มาช่วย
นี่ ยายขายมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสอง แล้วคือต้นเกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามมาทุกคน นี่มา คือดีมากอ่ะหอมมาก อืมอร่อยมาก ตัวแป้งดีมาก มะพร้าว อ่อนกำลังดี ที่สำคัญนี่ อันนี้คือเด็ดมากแม่บอกว่าเป็นงาคั่วเอาจริงๆไม่เคยกินที่ไหนเลยอ่ะแต่เขาบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสี่
ยายอายุเจ็ดสิบสี่ขายมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสองโอ้โหขายนะอายุเท่าไหร่ครับยาย
ไม่ได้นะ
จำไม่ได้จำไม่ได้อืมอร่อยมากทุกคน คุณยายมีวันหยุดไหมอ่ะ
ส่วนมากจะขายทุกวันติดธุระบ้าง
ขายทุกวันถ้ามาคือพูดง่ายว่าเจ็ดโมงเช้า
อ่า
ถึงประมาณกี่โมงหมดครับ
บางบางทีก็ติดธุระบ้างอะไรนิดๆหน่อยก็มีติดบ้างนะ
อืม อ่าก็มีหยุดบ้าง
แต่แต่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยได้หยุดเนาะ
เออไม่ค่อย
ทุกคนคือแป้งดีมากใครอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อเลยแต่บอกเลยว่าเนื้อแป้งมันไม่ใช่เลยเนื้อแป้งมันเป็นคนละแบบเลยมันอร่อยมากๆนี่แล้วดูคุณยายเขาขูดมะพร้าวอย่างเงี้ยคุณยายทำไปขูดไป
ที่จริงมันต้องมีคนช่วยอย่างนี้วันนี้พี่สาว
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติแบบว่าหูยากแบบว่าคุณยายมีคนเคยมาขอซื้อสูตรไหม
ดี
แล้วคุณยายขายไหม ไม่ได้ขาย อืม อย่าลืมนะใครมาท่ายางอยู่ในตลาดท่ายางเลยมาต้องสั่งก่อนถ้าจะมาหน้าร้านเนี่ยไม่ทัน เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ต้องโทรเข้ามาสั่งก่อนเท่านั้นนะทุกคน ถ้ามาเยอะๆทำไม่ทัน วันนี้บอกเลยสั่งคุณยายไปแล้ว สามสิบชุด นะคุณวันนี้มาเหมาคุณยายให้คุณยายทำให้ก่อน อ่ะเอาเป็นว่าใครมาใครจะผ่านไปเที่ยวหัวหินหรือไปชะอำหรือจะไปไหนก็ตามที่ต้องผ่านตลาดท่ายางนี่คืออีกหนึ่งที่อีกหนึ่งร้านที่ทุกคนไม่ควรพลาดครับและนี่คือ Social เที่ยวทริปชาวโซเชียลกินเที่ยวกันที่ไหนคราวหน้าจะไปกินของอร่อยกันที่ไหนคอยติดตามกันให้ดีครับแล้วพบกันครับ